สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลเกจิชื่อดังแห่งเมืองชัยนาทนะครับมาเปิดแบ่งปันกันนะครับพี่รายการแรกนะครับที่ผมจะมาเปิดแบ่งปันกันในวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลเกจิชื่อดังนะครับหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรือง ศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยครับผู้สืบสายตำราหนุมานเชิญธงตำราพระผงมหาเสน่ห์นะครับมหาอุดต่างๆนะครับซึ่งหนุมานเมียนมากนะครับของหลวงพ่อแป๋วท่านนะครับก็ถือว่าเป็นที่นิยมกับลูกศิษย์มากเลยนะครับอันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับผมมีตะกรุดนะครับรายการแรกจะมีเป็นตะกรุด หนุมานเชิญธง ด้านในนะครับจะเป็นรอยจานอักขระหลวงพ่อครับผมมีนะครับเป็นบานตัวอย่างนะครับอ่าเป็นแผ่นตัวอย่างนะผมจะขึ้นรูปไปให้ว่าข้างในนี้จะจานไว้แบบไหนนะครับอันนี้เป็นแผ่นตะกรุดนะครับพี่อ่าเป็นตอนแรกนะครับที่เราบูชามาจากวัดนะครับเขาจะยังไม่ม้วนนะครับพี่อันนี้ผมก็นำมาม้วนนะครับ อ่ามาพร้อมใบคาถาเดิมนะครับหายากมากนะตะกรุดที่มีรอยจานหลวงพ่อแป๋วนะครับหลวงพ่อแป๋วท่านนะครับถือว่าเป็นศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยเลยนะครับผู้สืบสายตำรานะครับเล่าเรียนต่างๆแบบนี้เลยมีอ่าเป็นอันนี้จะเป็นนะครับหนุมานเป็นบุตรของนะครับเป็นประวัติของหนุมานนะครับรุ่นนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นตาปั๊มวัดนะครับเดิมวัดเลยนะครับแบบนี้นะอันนี้มีใบพระคาถาเดิมวัดนะครับอ่าเป็นใบประวัติของตะกรุดรุ่นนี้นะครับอ่าเดิมๆจากวัดเลยนะครับ ตะกรุดหนุมานหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรือง ก็หลวงพ่อแป๋วท่านนะครับเป็นศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยนะตะกรุดหนุมานรุ่นนี้ผมเปิดแบ่งปันให้ดอกละห้าร้อยบาทรวมส่งรับประกันตะกรุดหลวงพ่อแป๋วแท้นะครับอ่าก็รุ่นนี้นะครับถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่านิยมเลยนะครับ อ่า ตะกรุดหนุมานนะครับหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองนะครับหนุมานมหาเสน่ห์หลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยครับที่ขึ้นชื่อทางด้านตำราพระผงมหาเสน่ห์ตำราพระผงต่างๆและตำราผ้าขอดคาดเอวนะครับอ่ารุ่นนี้ครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับดอกละห้าร้อยต่อมาผมมีเหรียญนะครับ อ่าเหรียญหนุมานเชิญธงหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองนะครับเนื้อกะไหลทองทองฝาบาทแบบนี้นะครับปีห้าเจ็ดทันหลวงพ่อแป๋วปลุกเสกครับอ่าหายากมากนะเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าหายากเลยนะครับหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองนะครับศิษย์หลวงพ่อกวยครับอ่าศิษย์หลวงพ่อกวยนะหลังหนุมานเชิญธงนะครับปีห้าเจ็ดรุ่นนี้ทันตัวหลวงพ่อแป๋วนะครับอ่าทันตัวหลวงพ่อแป๋วครับ สวยเลยนะหลวงพ่อแป๋วท่านจะมรณะประมาณนะครับปีหกสิบนะครับโดยประมาณนะครับหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองนะครับ สวยเลยเหรียญหลวงพ่อแป๋วนะครับจะคล้ายๆกับเหรียญโล่หลวงพ่อกวยนะ แบบนี้เลยเหรียญโล่หลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองเปิดแบ่งปันให้เหรียญละห้าร้อยบาทรวมส่งครับเหรียญละห้าร้อยบาทรวมส่งนะหายากมากครับเหรียญหนุมานหลวงพ่อแป๋วนะปีห้าเจ็ดนะครับอ่าสวยเลยนะครับ ศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยครับ รายการต่อมานะครับอ่ารายการต่อมาจะเป็นรายการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นรายการแรกผมมีเนื้อนวะ หลวงพ่อวิชัยเหรียญไหว้ครู อ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับพี่อ่านี้จะเป็นเหรียญไหว้ครูรุ่นพิเศษนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะเลขหกนะครับเลขวันเกิดของหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับอ่าเลขหกครับเลขมงคลเลยเนื้อนวะเลขหกนะครับหลังจะมีจานมือหลวงพ่อวิชัยนะอ่าด้านหน้าขออภัยนะหลวงพ่อเมตตาจารย์อัคระเหรียญนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับเมตตาจารย์อัคระให้นะ เหรียญนี้เลขหกเลยนะครับเนื้อนวะเลขหกนะครับ อ่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเลยเพราะว่าเป็นนะครับถือว่าเป็นเลขนะครับพี่อ่าเลขอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อท่านนะครับหกเมษายนนะครับแบบนี้เลยเนื้อนวะเลขหกผมเปิดแบ่งปันให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งมีรอยจานมือหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับเหรียญไหว้ครูปีหกหกนะครับสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบองค์นะถ้าเป็นเนื้อนวะสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบองค์เลขหกครับเลขหลักเดียวหายากนะขอบอกเลย เลขหลักเดียวหายากครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งแต่เลขนะครับพี่อ่ะเลขที่ไม่อ่าที่เป็นเลขสามหลักนะครับผมก็มีเปิดนะพี่ เนื้อนวะเลขสองอันนี้จะเป็นเลขสองหลักนะห้าสองนะครับเลขห้าสองนะครับอ่าองค์นี้นะครับมีจานมือหลวงพ่อวิชัยเหมือนกันนะครับเหรียญนี้เปิดให้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะอ่าเนื้อนวะเหมือนกันครับนวะโลหะไหว้ครูเลขห้าสองมีจานมือหลวงพ่อวิชัยนะครับอ่าเหรียญเนื้อนวะนะครับหลวงพ่อวิชัยไหว้ครูปีหกหก องค์นี้มีจานมือเลขห้าสองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับเลขหก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับต่อมานะครับผมมีเนื้ออัลปาก้านะครับอ่าเนื้ออัลปาก้าครับ มีจานมือหลวงพ่อเหมือนกันนะครับอ่ามีจานมือหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับนี่เลยหลวงพ่อเมตตาจารย์อัคระให้นะครับ เนื้ออัลปาก้านะผมเปิดให้นะครับเหรียญละหกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับมีจานมือหลวงพ่อวิชัยนะเนื้ออัลปาก้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บเลยเพราะว่ารายการเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะเนื้ออัลปาก้าเนื้อเงินนะครับอ่าเนื้อเงินหมดก่อนใครเขาเลยนะครับแล้วก็เนื้อนวะหมดตามเนื้ออัลปาก้าหมดตามนะครับแบบนี้เลยนะครับเนื้ออัลปาก้าถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่รายการจองเต็มไวมากนะเนื้ออัลปาก้านะครับ สวยเลยร้านเลขสามหลักนะครับสองหนึ่งหนึ่งมีจานมือหลวงพ่อวิชัยนะครับอ่า เนื้ออัลปาก้านะครับไหว้ครูปีหกหก รายการต่อมาผมมีเหรียญมนต์พระการนะครับมีเหรียญมนต์พระการหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับอ่ามนต์พระการนะครับเนื้อทองผสมนะครับเนื้อทองชนวนมนต์พระการสร้างสามร้อยสามสิบสามเหรียญนะครับเหรียญนี้มีนะครับจานมือหลวงพ่อวิชัยนะหลวงพ่อเมตตาจารอัคระให้นะครับรันเลขสองสี่ห้านะครับรันเลขสองสี่ห้าครับเลขสวยเลยนะครับสองสี่ห้านะครับสองสี่ห้านะถ้าเป็นสามสี่ห้านี่สวยเลยนะครับอ่ามีจานมือหลวงพ่อวิชัยนะเหรียญนี้ครับเหรียญมนต์พระการหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปีหกห้ารุ่นนี้หลวงพ่อครับลงมนต์พระการและปลุกเสกตลอดหนึ่งไตรมาสนะครับ อ่าสวยเลยหนุมานเชิญธงนะครับจานอัคระเต็มเลยนะแบบนี้เลยอ่า สวยเลยนะครับ เปิดให้เหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งครับเหรียญมนต์พระการหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นสร้างสามร้อยสามสิบสามเหรียญนะสำหรับเนื้อทองชนวนนะครับอ่าสวยเลยนะครับเหรียญนี้นะครับมีกล่องเดิมครบนะพี่เหรียญนี้มีกล่องเดิมครบรายการต่อมานะครับจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่อ่าเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้นะครับผิวนะครับผิวสวยกิ๊บนะครับผิวม่วงนะพี่อันนี้จะเป็นผิวม่วงนะครับด้านหลังหนุมานม่วงรุ้งนะแบบนี้นะอ่า หนุมานม่วงรุ้งเลยนะครับผิวแบบนี้หายากนะหาได้ยากเลยมีจานมือหลวงพ่อวิชัยนะครับแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อเมตตาจารอัคระให้นะครับ เหรียญนี้นะครับเนื้อทองแดงสร้างแปดร้อยแปดสิบแปดเหรียญมีรันเลขกำกับนะครับหกสองสองเหรียญนี้ผิวลุ้งสวยนะครับมีจานมือหลวงพ่อเรียมกรอบพร้อมบูชานะครับมีกล่องเดิมครบเหรียญนี้เปิดให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะองค์ที่ไม่เลี่ยมนะครับ มีจานมือเปิดให้ หนึ่งพัน บาทองค์ที่ไม่มีจานเปิดให้แปดร้อยบาทนะครับพี่เหรียญมนต์พระการเนื้อทองแดงอันนี้จะเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาผิวรุ้งสวย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับพี่สวยเลยนะครับ กล่องเดิมครบรายการต่อมาเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่เหรียญเนื้อทองแดงครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับหลังครั่งนะครับหลังครั่งนะครับพี่แบบนี้เลยฝังตะกรุดจานมือหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับทองแดงหลังครั่งนะรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้ว่าหลังครั่งนะทำได้ยากมากนะครับเพราะว่าครั่งนะพี่ จะเซ็ตตัวเร็วนะครับตอนเขาผสมนะครับจึงต้องรีบนะครับนำมาใส่เหรียญรุ่นนี้นะครับผมเขาจะมีเนื้อเงินหลังครั่งฝังตะกรุดทองคำเงินนาคแล้วก็จะมีทองแดงหลังครั่งนะมีแค่สองเนื้อนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือที่หลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้ท่านได้นำมาทำเป็นเครื่องรางนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดนะครับพี่ตะกรุดจานมือดอกใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นลูกอมแบบนี้นะครับผมรุ่นนี้ครับมนต์พระการหลังครั่งนะครับสร้างน้อยครับสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญมีจานมือหลวงพ่อวิชัยต่อกรรมการแบบนี้นะครับเปิดให้นะครับพี่อ่าเปิดให้เหรียญละ สองพันสามร้อย บาทรวมส่งกล่องเดิมครบครับเหรียญนี้นะมนต์พระการหลังครั่งนะครับฝังตะกรุดจานมือหลวงพ่อวิชัย รายการต่อมานะพี่รายการต่อมานะผมจะมีเป็นพระผงนะครับพี่ดวงเศรษฐีหนุนดวงหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ ดวงเศรษฐีหนุนดวงรุ่นนี้นะครับอ่าถือว่าเป็นพระผงที่นะครับอ่ากันนะครับดวงตกนะครับที่เรียกง่ายๆนะกันดวงตกนะครับ อ่ารุ่นนี้ครับจะมีมวลสารสามองค์ครูบูรพาจารย์มีเกศาหลวงพ่อวิชัยมีมวลสารของนะครับพระผงหนุนดวงหลวงปู่หมุนนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันหนุนดวงนะครับใครที่ดวงไม่ดีนะครับอ่าก็จะหนุนดวงแคล้วคลาดได้ใครที่ดวงดีอยู่แล้วก็จะดีทวีคูณรุ่นนี้ครับปลุกเสกไตรมาสปีหกสี่นะพระผงดวงเศรษฐีหนุนดวงหลวงพ่อวิชัยนะครับองค์นี้นะครับอ่าองค์นี้นะครับเปิดให้นะครับพี่อ่ะเปิดให้สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับพระผงดวงเศรษฐีหนุนดวงหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปีหกสี่ปลุกเสกตลอดหนึ่งไตรมาสนะครับ องค์ที่มีจานมือเปิดให้สามร้อยห้าสิบนะพี่องค์นี้มีจานมือหลวงพ่อวิชัยนะครับ องค์นี้มีจานมือหลวงพ่อวิชัยนะครับเปิดให้สามร้อยห้าสิบครับหลวงพ่อเมตตาจารอัคระให้นะครับหลวงพ่อเมตตาจารอัคระให้แบบนี้เลยนะครับ อ่ามีเกศาหลวงพ่อเห็นได้ชัดนะครับเปิดให้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นครับ องค์นี้มีจานนะครับรายการต่อมาเลยนะครับรายการของหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับ ผมมีนะครับเป็นชุดแบ่งปันละกันนะพี่อ่ามีชุดแบ่งปันนะครับ ขออนุญาตนะพี่ อ่าเป็นชุดนารายณ์ทรงปืนนะครับและพระผงนางพญาจักรพรรดิมนพการปลุกเสกณวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชห้าวาระพิธีหลังจะเป็นหลังพระศิวลีพิมพ์นิยมหลวงพ่อกวยแบบนี้ด้านหน้าจะเป็นนะครับอ่าพระผงแบบนี้เลยนางพญาจักรพรรดิมนพการนะครับอ่าทั้งสององค์จะเป็นแบบนี้นะอันนี้จะเป็นปัดเงินนะครับแล้วก็ปัดทองนพเก้านะครับคู่นี้เปิดให้ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคู่นี้ห้าร้อยบาทรวมส่งคนที่เช่าคนที่หนึ่งคนที่สองผมมีแถมนารายณ์ทรงปืนให้นะครับนารายณ์ทรงปืนหลวงพ่อวิชัยปลุกเสกสองไตรมาสรุ่นนี้ดีมากนะครับพิธีดีมวลสารดีนะครับคู่ละห้าร้อยบาทรวมส่งแถมพระผงนะครับนางอ่าเป็นพระผงนารายณ์ทรงปืนให้แค่สองคนที่ปิดนะครับอ่าปิดทันนะครับชุดนี้นะครับอ่าก็คนที่สามที่เช่าไปก็จะไม่ได้แถมนะครับพี่คู่นี้ห้าร้อยบาทรวมส่งได้แถมนารายณ์ทรงปืนจำนวนแค่สองชุดเท่านั้นนะครับอ่าโอเคครับรายการต่อมาเลยนะครับผมมีพระปิดตากนกข้างนะครับอ่าพระปิดตากนกข้างสร้างบารมีนะครับ อ่าหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปีหกหกฉลองอายุวัฒนมงคลหกเมษาปีหกหก นะครับอ่านี่จะเป็นเนื้อผงนะครับสีดำนะครับฝังนะครับตะกรุดทองแดงนะครับแบบนี้เลยตะกรุดทองแดงนะครับอ่าปั๊มยันนะครับประจำตัวหลวงพ่อแบบนี้นะครับสร้างน้อยมากครับหลังมีนะครับลันเลขกำกับแบบนี้เลยซีนเดิมวัดเลยนะผมไม่ผ่านการใช้เลยนะครับซีนเดิมวัดนะครับลันเลขหนึ่งแปดศูนย์นะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับพระปิดตานะครับกนกข้างสร้างบารมีหลวงพ่อวิชัยนะครับพุทธคุณทางด้านนะครับรอดพ้นจากอุปสรรคนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภต่างๆนะครับเนื้อผงสีดำแบบนี้หาได้ยากนะครับจะอยู่ในรายการลุ้นนะพี่อ่ะลุ้น สามจุดห้า นะครับรายการลุ้นที่ สามจุดห้า นะครับอันนี้เป็นนาราขออภัยนะเป็นพระปิดตากนกข้างเปิดแบ่งปันให้เบาๆเลยนะครับปิดตากนกข้างนะพี่เปิดให้สี่ร้อยบาทรวมส่งครับปิดตากนกข้างสร้างบารมีปีหกหกหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นมีมวลสารสามองค์ครูบุรพาจารย์นะครับสี่ร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นครับรายการต่อมาเลยนะครับผมมีเป็นพระแหวกม่านผิวรุ้งนะครับรุ่นสองปีหกศูนย์นะพี่รุ่นสองปีหกศูนย์รุ่นนี้นะครับปีห้าเก้าหกศูนย์นะเพราะว่าปีนี้จะเป็น การรวบรวมมวลสารของรุ่นหนึ่งและมวลสารสามองค์ครูนะครับ สวยเลยแหวกม่านพิมพ์คะแนนนะครับหลังตะกรุดจานมือหลวงพ่อวิชัยแบบนี้นะครับเปิดให้นะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งรุ่นนี้จะเป็นผิวรุ้งนะครับ อ่าเขาจะมีนะครับการลานนะครับตามกาลเวลานะผิวนี้จะรานแทบทุกองค์เพราะว่าตะกรุดจานมือหลวงพ่อวิชัยนะอ่าตอนที่เขานะครับหลวงพ่อท่านจานเสร็จและท่านปั๊มกดลงไปในพิมพ์นะครับอ่าซึ่งพิมพ์นะครับกำลังเซ็ตตัวแห้งนะครับปั๊มไปเลยมีการลานนะครับของรุ่นนี้ตามเวลานะครับพี่เป็นทุกองค์นะพี่ผมมีสิบ ยี่สิบองค์ก็เป็นแบบนี้ทุกองค์นะลานตามกาลเวลานะครับเปิดให้องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะผมมียอดตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่องค์นะครับพี่มียอดสี่องค์นะครับ รายการต่อมานะครับพี่รายการต่อมานะครับผมมีเป็นแหวนพิรอดนะครับ แหวนพิรอดนะครับถักมาจากนะครับอ่าจีวรนะครับแบบนี้เลยผ้าขอดนะครับแหวนพิรอดหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับรุ่นนี้นะครับสวยเลยแหวนพิรอดหลวงพ่อวิชัย วงนี้เปิดให้สี่ร้อยบาทรวมส่งนะแหวนพิรอดนะครับพี่ อ่ารอดภัยนะครับปลอดภัยต่างๆนะครับแบบนี้เลยชี้เป็นชี้ตายเปิดให้วงละสี่ร้อยบาทรวมส่งครับแหวนพิรอดหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นรายการต่อมาเลยนะครับผมมีประหลัดขิกยุคต้นนะครับปีห้าหกรุ่นองค์ครูนะครับรุ่นนี้จะเป็นยุคต้นนะพี่ประหลัดขิกสร้างน้อยมากครับสร้างไม่อ่าแค่หลักร้อยดอกนะพี่สร้างแค่หลักร้อยนะพี่ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะครับเป็นยุคต้นนะครับของหลวงพ่อวิชัยนะครับประหลัดขิกนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปีห้าหกนะพี่ดอกเล็กแบบนี้หาได้ยากมากนะครับเปิดให้ดอกละห้าร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นครับดอกละห้าร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นครับประหลัดขิกหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปีห้าหกนะห้าร้อยบาทครับรายการต่อมานะครับอ่ารายการต่อมานะผมจะมีเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยเจริญพรนะครับอ่านี้จะเป็นปีหกห้านะครับออกกับออกพร้อมกับนะพี่อ่ะพร้อมกับเหรียญนะครับพี่ที่หลังเป็นหลังพระปิดตานะครับ อ่า ผมจะมีนะครับทั้งหมดนะครับสี่ฉากนะพี่สี่สีแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันประจำตัวหลวงพ่อและก็จะมีนะครับอ่าเป็นจีวรหลวงพ่อแบบนี้นะครับผมเปิดให้บานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทละกันนะพี่บานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งมียอดสี่บานนี้นะครับพี่บานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งรูปเจริญพรรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยนะครับ บานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับรายการต่อมาผมมีเป็นพระศิวลีหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปีห้าเจ็ดห้าแปดนะครับเป็นเนื้อหล่อชินโบราณมีใบพระคาถาเดิมครบสร้างแค่สามร้อยกว่าองค์มีจานมือหลวงพ่อวิชัยแบบนี้มีละเลขกำกับนะครับหกศูนย์นะครับอ่าเนื้อหล่อชินนะครับยุคต้นของหลวงพ่อวิชัยเลยนะเปิดให้ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งนะรุ่นนี้นะครับผม โอเคครับรายการต่อมาเป็นชุดพระผงแบ่งปันนะครับชุดพระผงแบ่งปันนะครับที่ผมจะมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับผมมีนะครับเป็นนะครับสมเด็จปีหกสองนะครับเจริญลาภปีหกสองนะครับ อ่าผสมผงมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยครับหลังพระศิวลีนะครับแบบนี้เลย หลังพระศิวลีนะครับ มีจีวรหลวงพ่อวิชัยนะครับมีเกศานะรุ่นนี้ผสมมวลสารสามองค์ครู นะครับอ่าเกศาหลวงพ่อนะครับแบบนี้เลย เห็นได้ชัดเจนเลยนะ อ่า ขอเปิดคู่กับพระผงนะครับอ่า เปิดคู่นะครับพี่กับพระผงรุ่นนี้เลยนะครับอ่ารุ่นกตัญญูนะครับ เนื้อผงธูปนะครับอ่าเนื้อ ผงธูปนิยมนะครับอ่าแบบนี้เลยผงธูปบูชาครูคุกพอเสกหลวงพ่อกวยครับหลังพระศิวลีพิมพ์นิยมผมเหลือแค่สองชุดครับอ่าเหลือแค่สองคู่สุดท้ายนะครับเปิดให้คู่ละสามร้อยบาทรวมส่งนะรายการต่อมาพระกันผีมารวิชัยหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง องค์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง องค์รุ่นนี้เข้าปลุกเสกพร้อมกับวัตถุมงคลวัดเดิมบางนะครับแล้วก็หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนำมากับปลุกเสกที่วัดหัวเด่นอีกหนึ่งวาระนะ อ่ารุ่นนี้ครับ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวิชัยนะครับเป็นพิมพ์เดียวกับพระกันผีหลวงพ่อกวยที่ออกวัดเดิมบางนะครับ รุ่นนี้นะครับเนื้อผงว่านมงคลคุกเกษาแบบนี้เลยนะครับคุกพลอยเสกนะครับโรยเกษาหลวงพ่อวิชัยนะครับองค์นี้จะมีรันเลขกำกับใต้ฐานนะครับรันเลขสองหลักด้วยนะครับเลขสามเก้าครับอ่าเลขสามเก้าเลขสองหลักแบบนี้เปิดให้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับพระกันผีมารวิชัยหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเลขสองหลักครับเลขสามเก้านะเลขสวยเลย รายการต่อมานะครับผมมีแหวนจักรพรรดิมนพการนะครับพี่แหวนจักรพรรดิมนพการหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับแหวนปอกมีดมนพการนะครับอัคระยันอกเราพระพุทธชินราชนะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นจักรพรรดิมนพการนะครับเนื้อทองสัตตะสร้าง สองพันห้าร้อยสิบห้า วงเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะครับถือว่านะครับเป็นรุ่นที่ใช้ดีเลยนะครับแหวนรุ่นนี้จะมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ ไซส์ห้าสิบหกครับอ่ะไซส์ห้าสิบหก มีรันเลขกำกับใต้ฐานชัดเจนแบบนี้นะครับ อ่าใต้วงท้องวงแบบนี้นะหนึ่งสามศูนย์หกครับแล้วก็องค์นี้นะครับหลวงพ่อเมตตาจารย์อัคระยันให้ผมนะ อ่าแบบนี้เลยนะครับจานสองฝั่งเลยมีอัคระยันแบบนี้นะหลวงพ่อเมตตาจารย์ให้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะพี่อ่าจานแบบนี้นะครับสวยเลย หลวงพ่อเมตตาจารย์อัคระยันให้นะพี่เปิดให้วงละห้าร้อยบาทรวมส่งครับวงนี้นะวงละห้าร้อยบาทรวมส่งผมมีแค่หนึ่งวงสุดท้ายแล้วนะครับพี่มานะครับผมมีเหรียญเจริญพรนะครับเหรียญเจริญพรสองหลวงพ่อวิชัยเนื้อทองแดงสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับพี่ เจริญพรนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่าสวยเลยเหรียญรุ่นนี้จะทำได้คล้ายๆเหรียญรุ่นแรกนะแกะใบหน้าได้สวยกิ๊บเลยนะครับปีหกหกนะครับเจริญพรปีหกหกแบบนี้เลยนะครับเปิดให้เหรียญละห้าร้อยบาทรวมส่งครับ เหรียญละห้าร้อยบาทรวมส่งนะ รายการต่อมานะผมจะมีเป็น รูปหล่อเหมือนนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นรุ่นแรกนะครับพิธีจันเพนเนื้อทองเหลืองเพชรนะครับสร้าง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม องค์นะครับหายากนะตอนนี้ก็ ก็เริ่มเริ่มหายากนะเนื้อทองเหลืองเพชรนะครับเพราะว่าสร้างน้อยนะครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกเลยพิธีจันเพนนะครับเปิดให้นะครับห้าร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นครับห้าร้อยบาทรวมส่งนะสวยเลยอุดกิ่งนะอันนี้จะเป็นอุดกิ่งนะครับแบบนี้เลย เป็นอุดกิ่งแบบนี้เลยนะครับ ห้าร้อยบาทรวมส่งครับรูปหล่อเหมือนนะครับหลวงพ่อวิชัยต่อมาเป็นพระกิ่งจักรพรรดิมนพการนะครับอ่า กิ่งจักรพรรดิมนพกานะครับอ่าเนื้อชนวนนะครับโลหะชั้นครูสร้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า องค์นะครับบรรจุมวลสารนะครับเกศาสามองค์ครูใต้ฐานมีจานอักขระแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อเมตตาจานอักขระให้นะครับ เปิดให้นะพี่พักกิ่ง หนึ่งพัน บาทรวมส่งครับกิ่งรักษาโรคกิ่งสามองค์ครูนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่เย็นนะครับอ่าหลวงปู่ปงนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปลุกเสกห้าวาระครับณวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับแบบนี้เลย ผมมีเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อนะครับแบบนี้เลยโบราณนะครับรุ่นหนึ่งนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นผมมีสำริดแบบ ไม่อ่าแบบปอกผิวนะครับสำริดโบราณปอกผิวกับเนื้อนะครับอ่าทองนพเก้านะครับอ่ามาที่สำริดโบราณปอกผิวกันก่อนนะครับ ไม่ปอกผิวนะแบบนี้เลย ถ้าไม่บอกไม่ปอกผิวองค์นี้มีจานอักขระนะพี่สร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับมีจานอักขระแบบนี้เลย อ่าเปิดแบ่งปันให้นะครับเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะ ไม่ปอกผิวนะครับต่อมาจะเป็นเนื้อทองนพเก้านะพี่ ทองนพเก้าแบบนี้เลยทองคูหลวงพ่อวิชัยมีจานมือเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเมตตาจานอักขระให้แบบนี้เลยนะครับ เปิดให้เจ็ดร้อยบาทรวมส่งครับสร้าง หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นหายากแล้วนะ มีจานมือนะครับที่ระลึกรอสอสองสามเก้าแบบนี้เลยนะครับก็ใช้กิจ มีจานมือมีรายเลขกำกับชัดเจนนะครับเจ็ดร้อยบาทรวมส่งครับรายการต่อมารูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ อ่ารูปถ่ายฉากยันคู่นะครับฉากขาวหลังนะครับจะเป็นหลังนะครับ หนุมานเชิญธงนะครับอ่าจีวรปั๊มหนุมานเชิญธงมีเกศาหลวงพ่อวิชัยปีหกสองฉากยอดนิยมนะครับเปิดให้บานละนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะบานละสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นครับอ่าต่อมานะครับรายการต่อมาผมมีเหรียญมนต์พญาวานรรุ่นแรกเนื้ออัปปาก้าครับมนต์พญาวานรปีหกศูนย์นะครับจะเป็นเหรียญรุ่นแรกๆที่หลวงพ่อได้จัดสร้างนะครับอ่าเขาจะมีสร้างเหรียญแบบเหมือนกับเหรียญนี้เลยนะครับมนต์พญาวานรแห่งเมืองสันหนุมานเชิญธงเนื้ออัปปาก้าสร้างน้อยมีรายเลขกำกับชัดเจนนะครับเขาจะมีรายเลขกำกับแบบนี้ชัดเจนนะพี่ ผมมียอดแบ่งปันแค่สองเหรียญนะครับเปิดไวๆเลยเหรียญละสี่ร้อยบาทรวมส่งครับเหรียญละสี่ร้อยบาทรวมส่งเนื้ออัปปาก้านะพี่ผมมียอดแบ่งปันแค่สองเหรียญเท่านั้นนะครับเนื้ออัปปาก้านะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อวิชัยเลยยันประจำตัวและหนุมานเชิญธงครับเหรียญมนต์พญาวานรแห่งเมืองสันรุ่นนี้นะครับ รายการต่อมาลูกอมนะครับผมเหลือสองลูกนะพี่อ่ะลูกอมมนต์พระการหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปีหกห้านะครับรุ่นนี้ปีหกห้าครับปลุกเสกมนต์พระการปลุกเสกไตรมาสครับลูกอมผมถ้าจำไม่ผิดผมจะมีเลขเจ็ดศูนย์นะครับ จะมีเลขเจ็ดศูนย์กับ กับอีกเลขหนึ่งนะครับพี่อ่าเดี๋ยวสักครู่นะที่ผมขอเปิดส่องให้ดูสักครู่นะ ลูกอมเขาจะมีรายเลขกำกับทุกลูกเลยนะครับทุกลูกเขาจะมีรายเลขกำกับ เขาจะมีเลขเจ็ดศูนย์กับอีกเลขหนึ่งจำไม่ได้นะพี่ต้องส่องดูก่อนนะครับผมมียอดแค่สองลูกเท่านั้นนะครับ นอกนั้นนะพี่ผมก็ส่งช่างเลี่ยมอยู่นะครับก็จะมีส่งช่างเลี่ยมเงินกับเลี่ยมพลาสติกนะครับพี่อ่ะก็เปิดแบ่งปันให้ลูกละห้าร้อยบาทรวมส่งครับลูกอมมนพระการนะครับลูกอมคลั่งมนพระการหลวงพ่อวิชัยปีหกห้านะครับ รายการต่อมาเลยนะครับอ่ะก็รายการของหลวงพ่อวิชัยนะก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะผมจะมีเป็นพระผงนะครับปีสามเก้ารุ่นนี้สมัยพระอาจารย์สมานสร้างนะครับวัดหัวเด่นนะครับหลังสิงห์นพเก้าขวัญวัดหัวเด่นนะครับผมมีเป็นพระผงแบบเหมือนหลวงพ่อกวยแบบนี้เลยพระผงรูปเหมือนแบบเหมือนหลวงพ่อกวยครับอาจจะมีมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยครับมีเกศาหลวงพ่อกวยครับ รุ่นนี้นะครับพระอาจารย์สมานนะครับผู้รับใช้หลวงพ่อกวยในสมัยนั้นนะครับเป็นผู้รวบรวมมวลสารหลวงพ่อกวยนะและข้าวปลุกเสกพร้อมกับวัตถุมงคลปีสามเก้าที่ออกวัดโคสิตารามครับรุ่นนี้ ผมเปิดแบ่งปันให้นะครับ อ่าองค์นี้เปิดให้องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ต่อมาจะเป็นแหวกม่านนะครับแหวกม่านนะครับข้างรัศมีหลังจะเป็นหลังสิงห์นพเก้าขวัญเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยขอเปิดให้นะพี่ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเหมือนกันแต่รับคู่นี้หกร้อยบาทรวมส่งครับ คู่นี้หกร้อยบาทรวมส่งครับสวยเลยนะครับแหวกม่านนะพี่ แหวกม่านหลวงพ่อกวยครับออกวัดหัวเด่นปีสามเก้าพิธีปลุกเสกดีนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับมาร่วมปลุกเสกด้วยนะรุ่นนี้นะครับ รายการต่อมานะครับพี่รายการต่อมานะจะเป็นพระปางลีลานะครับพี่ ปีสามเก้าเหมือนกันนะครับมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเยอะเลยนะครับ เปิดให้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะเหลือหนึ่งองค์แล้วนะครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับปีสามเก้าวัดหัวเด่นนะรุ่นนี้นะครับ แยกมาจากกรรมการนะพี่แยกมาจากชุดกรรมการ รายการต่อมาเลยนะครับรายการต่อมารูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับผมเหลือแค่แอคนี้แล้วนะครับ เหลือแค่แอคนี้แล้วนะ สามแอคนี้นะครับจะมีนะครับเป็นฉากหลวงพ่อกวยครับหลังพระพุทธนะพี่หลังพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อกวยนับถือนะครับปีหกห้ารุ่นศิษย์มีครูหลังแผ่นยันครูแบบนี้นะครับเปิดให้บานละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งผมมียอดแค่สองบานนะครับ บานละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งมียอดสองบานนะครับรายการต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับนั่งพับเพียบปีหกห้านะครับอ่าศิษย์มีครูเหมือนกันนะครับอ่าบานนี้ตะเข็บหนาครับอ่าบานนี้ตะเข็บอ่อนนะครับใครที่ปิดคนแรกจะได้ตะเข็บหนาไป แบบนี้เลยนะครับ ยันครูนะครับเปิดให้บานละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งมีแค่สองบาน รายการต่อมาจะเป็นรูปถ่ายโต๊ะหมู่เล็กนะครับปีหกห้านะครับหลังแผ่นยันครูเหมือนกันนะครับเปิดให้บานละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับมียอดแบ่งปันสามบาน ผมมียอดแบ่งปันสามบานนะพี่อ่ะสวยเลยเด้งๆทุกบานนะพี่อ่ะ รายการต่อมานะครับพี่จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับ ผมจะมีนะครับเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับพี่เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยครับเนื้อทองแดงกะไหลทองคำเสาห้านะครับเอาไวๆเลยนะปกติผมเปิดองค์ละสี่ร้อยนะครับผมเปิดให้ราคาวัดนะรุ่นนี้เนื้อทองแดงกะไหลทองคำสร้าง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญมีนะครับรันเลขกำกับทุกเหรียญนะครับ ปีหกสามนะครับพิธีดีพิธีใหญ่เกจิลมบุกเสกยี่สิบเจ็ดคณาจารย์รุ่นนี้นะครับ หลังมีจานนะเหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยปีหกสาม เปิดให้ราคาวัดนะครับหนึ่งเหรียญเท่านั้นเหรียญละสามร้อยบาทรวมส่งครับราคาวัดนะพี่เหรียญละสามร้อยบาทรวมส่งครับมานะครับจะเป็นชุดไม้แกะนะครับปีหกหนึ่งรุ่นบูชาครูนะครับจะมีสมเด็จไม้แกะกับพระศิวลีไม้แกะเปิดให้องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งต่อมาจะเป็นพุทธกวัก นะครับปีหกศูนย์นะครับออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะไม้แกะเหมือนกันหลังแบบเหมือนหลวงพ่อกวยครับสี่ร้อยบาทรวมส่งนะถ้ารับสามองค์นี้นะครับพี่รับสามองค์นี้ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะ สามองค์นี้เปิดเบาๆเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่งครับชุดไม้แกะนะครับพี่ปีหกศูนย์ ต่อมาครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อกวยครับเนื้อทองเหลืองรุ่นศิษย์กตัญญูปีหกหกนะครับเปิดให้ราคาวัดครับพี่อ่าองค์ละสามร้อยบาทรวมส่งครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยครับซีลเดิมวัดเลยไม่ผ่านการใช้นะออกวัดสามร้อยเปิดให้สามร้อยบาทรวมส่งครับ รายการต่อมานะครับเหรียญพุ่มข้าวบินนะครับออกวัดสามร้อยเปิดให้สามร้อยบาทรวมส่งเหมือนกันครับปีหกสองรุ่นศรัทธาบารมีรุ่นนี้ครับอ่าสวยเลยนะครับเป็นรุ่นที่หลวงพ่อพาปลุกเสกนะเป็นวาระสุดท้ายพอดีเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ราคาวัดสามร้อยเปิดให้สามร้อยนะการต่อมานะครับอ่าชุดประหลัดขิกนะครับชุดนกคุ้มชุดเต่านะครับเป็นชุดแบ่งปันนะครับอ่าชุดแบ่งปันเขาควายแกะนะครับปีหกหกนะครับรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับชุดนี้ผมเปิดให้แปดร้อยบาทรวมส่งนะนกคุ้มกันไฟนะครับเต่าโชคลาภประหลัดขิกนะครับกันคุณไสยมนต์ดำแบบนี้เลย เปิดให้นะสามองค์นี้นะครับอ่า แปดร้อยบาทรวมส่งนะชุดประหลัดขิกปีหกหกออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะประหลัดขิกนกคุ้มเต่าหายากแล้วนะครับ โอเคครับรายการต่อมานะครับจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าผมมีเหรียญนะครับย้อนยุคหลวงปู่สุขเข้ามาหนึ่งเหรียญนะพี่อ่าพี่หลายคนถามหาอยู่นะครับเหรียญย้อนยุคเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมเงินหลวงปู่สุขพระครูวิมลคุณากรนะครับอ่าเป็นบล็อกธรรมดานะพี่บล็อกทองแดงธรรมดาสวยเลยนะครับเปิดให้เหรียญละสี่ร้อยบาทรวมส่งครับเหรียญหลวงปู่สุขย้อนยุคสองสี่หกหกยอดนิยมนะครับสี่ร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นครับ สวยเลยนะครับเหรียญหลวงปู่สุขนะ ต่อมาครับผมมีเหรียญหลวงปู่สุขทันหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับปีสองศูนย์รุ่นนี้นะครับ พิธีดีพิธีใหญ่ออกตรงโดยวัดปากคลองมะขามเฒ่าซีลเดิมวัดนะพี่อันนี้จะเป็นซีลเดิมวัดนะครับไม่กล้าแกะเลยนะครับเพราะว่าอ่าตอนเขาจำหน่ายที่วัดนะครับตอนปีสองศูนย์นะครับอ่าซีลเดิมจากวัดมาแบบนี้เลยนะครับมาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นเลยนะ สภาพสวยสมบูรณ์ซีลเดิมวัดนะครับพี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ อ่าสวยกิ๊บเลยนะเหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่สุขปีสองศูนย์นะครับพี่ ฉากยืนถือไม้เท้านะแบบนี้เลยทันหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเดี๋ยวผมจะขึ้นลายนามเกจิที่ร่วมปลุกเสกครับรุ่นนี้ไว้ให้นะครับในคลิปนะพี่ซีลเดิมวัดนะครับเปิดให้ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งนะอ่ารายการต่อมานะครับพี่จะมีเป็นมีดนะครับกฐินหลวงพ่อกวยครับมีดเงินกฐินหลวงพ่อกวยปีหกหกนะครับรุ่นศิษย์กตัญญูปีหกหกนะอ่าสวยเลยนะครับมีดเงินกฐินเปิดให้นะพี่ออกวัด สามพัน บาทเปิดให้ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งเท่านั้นครับ สวยเลยนะสำหรับรายการมีดเงินปีหกหกนะพี่อ่า มีกล่องเดิมครบให้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ต่อมานะผมจะมีเป็นตะกรุดนะครับ หลวงพ่อเกาะนะครับ ปีหกหกนะครับ มีใบพระคาถาเดิมนะครับ รุ่นนี้มีใบพระคาถาเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปีหกหกนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเกาะนะครับ ปีหกหกนะครับ มีใบพระคาถาเดิมนะครับ ตอกสามเกาะนะครับอ่าก็จะมีรอยจานอักขระนะครับ ของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยนะ รุ่นนี้จะมีรายเลขกำกับชัดเจนนะครับ แบบนี้เลย เปิดให้ดอกละห้าร้อยบาทรวมส่งนะ ตะกรุดหลวงพ่อเกาะปีหกหกนะครับอ่า โอเคครับ รายการต่อมาจะเป็นรายการของหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะครับ หลวงพ่อโมนะครับ วัดจันทนารามนะครับผมมีเป็นเหรียญรุ่นมหาบารมีปีห้าเก้านะครับ ผมจะมีเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดียวนะครับ ที่ปลุกเสกณอุโบสถวัดจันทนารามนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ผิวสวยกิ๊บกระไหลทองนะครับ เหมือนกระลังเหมือนกระไหลทองเลยนะ สวยดั่งทองคำครับ แล้วก็จะมีเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ เปิดให้นะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะอ่าองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ ต่อมาผมมีเป็นพระศิวลีหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองนะครับอ่ารุ่นนี้ออกปีหนึ่งเก้าทันหลวงพ่อนะครับอ่าทันหลวงพ่อแพรปลุกเสกนะครับพระศิวลีทางด้านโชคลาภนะพี่ งานเลี่ยมเดิมวัดนะครับ เปิดให้เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะ พระศิวลีหลวงพ่อแพรนะครับ สวยเลยนะ อ่าโอเคครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดแบ่งปันนะครับ วัตถุมงคลเกจิชื่อดังแห่งเมืองชัยนาทเพียงเท่านี้นะครับ